สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็กำลังสิฮอดเซโนแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่สีบุญเฮือง
อ่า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 
เนาะ ของรถกระติดนี่ผู้อยู่ทางหลังนี่จักว่าเป็นวินเป็นเวียนแล้วบ่จัก
อ่าอ่าอ่าที่มาจอดถามกันคุยกันเห็นในบ้านนี่
แม่นใช่บ่คักอะไรเนาะเป็นอะไรเลยสิฮอดเซโนได้เลยใกล้แล้วเป็นอะไรบุญมีบุญมีน้อย
เห็นว่าขี่รถใหญ่ก็มาจอดเว้ากันเฉยเนาะ
โห เออ
เยอะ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 
บ่ได้มีความเกรงใจโหดได้ได้
พวกเวียด
โอ้ยอัดโรลลาวเลย
เวียดโอ้ยโอ้ยเมื่อยที่สุดคือแถวนี่แหละที่มันมีบริอีกเลยหนทางพี่น้องเอ้ยหนทางเข้าเมืองสงสารรถสงสารรถแล้วก็สงสารเจ้าของ นั่งรถเต้นไปนี่แหละมันยาก
ชิโน่แล้วนั่น
ฮะ
คือว่าสงสารคนขับ
ชิโน่แล้วบ่เฮ้ยกบสามซาบ่น่ะ
ว่าสงสารคนนั่งมานะ
บ้านสีบุญเฮือง
กบสามซามาเบิ่งกกสามซา
เอ้ยอย่าเบิ่งกบพรรษากบพรรษาอยู่พุบ่ลูกข่อยเขาโรงเรียนพุ
เออ
เชโนอันนี้กบพรรษานี่ก็บ้านสีบุญเฮือง
บอนครัวหั่นแต่ว่า
ฮะ
บอนครัว
อันนี้เขาเอิ้นบ้านสีบุญเฮืองนี่
ไก่เชียงหอชิโน่เลยเนาะ
ไกลแล้ว
ไก่แล้ว
ไกลแล้วแต่ยังบ่ฮอด
ไก่แต่ยังบ่ฮอด
อืม
ไก่ซื่อๆ
แม่นไกลซื่อๆลอยกับใจจดใจจ่อรอท่าเบิ่งแม่นบ่ลอย
เออ
สิได้เป็นโดนเข็มจักเข็มได้มื้อนี้โอ้ยหมอผู้น้อยเห็นนะสงสัยมาหมดแล้วบ่จ๊ะ
อ๋อบ่เห็นมันสิเมามันเบิ่งลิ้นอยู่นี่
นั่งมึนตากับหยาบกับหยาบอยู่บัดนี้หิวข้าวแล้วบ่จักบ่บุญมีป้อนข้าวแล้วมานะ
นี่ บอนแล้ว
เออ
นี่รถนี่นี่พวกนี้
เมื่อยอยู่บ่ลอยหรือว่าม่วนบ่เมื่อยหรือม่วน
เมื่อย ม่วนบ่
ม่วน
ม่วนขี่รถ
ม่วนขี่รถมันเต้นเนาะ
เออ
เต้นมาสุดทางแต่ทางมันยากเลยจ้ะบ่ได้มาจากปีไรกึ่ง
โอ้ยสาวปลายปีเลยบ่
พาตอนสาวปลายปีเราคือยังจำได้ปะ
อันนั้นบ่พี่ภาษาประหยัดบ่พี่ภาษานะ
อ๋อมา มาเห็นก็พอจำพอบ่ลืมมาเลย
บ่บ่ลาว
แม่นแม่น
เออ
ทั้งเวียดทั้งลาวทั้งจีนเลยอยู่
ผู้
อยู่อยู่นำกันห้อง
พูนเห็นว่าเขาตั้งสายลายนะฮะผู้ผู้เห็นบ่ฮะเจอทหารแหละฮะ เออ
นี่เซโน่แหละบ้านนี้
อ่าซีโน
อาเกย
พรุ่งนี้บอกโรงเรียนนั้นลูกชายเจ้าเขานะ
ฮะ
ยินดีต้อนรับนาง
เลยครับ
คนโคกสู่เซโน
ยินดีต้อน เออ
เออเข้าซีโนเลยเด้อพี่น้องเอ้ยวันนี้เด้อ
กับผัว
ยินดีต้อนรับบ่
เออฮอดกกสามสาแล้ว
ฮอดเซโนแล้วเมืองอุทุมพร
ตลาดแรงได้อยู่นี่นะ
แขวงสะหวันนะเขตคือกัน
แม่นบ่
นี่โรงเรียนลูกชายอยู่ในหลัง
เออ
นี่ป้ายสีสีม่วงนี่
เออ
สี่ไปปีจังนี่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 อยู่นี่นี่
เอากับป้ายมันก็ได้นี่
อ่าถ้ากินข้าวก็จุ่มแช่วจ้ะ
แม่ใช่บ่ เออเขากินข้าวเที่ยง
ครูอาจารย์เรานั่งสู
นี่ตลาดนี่ตลาดแรงนี่
เออ
นางร้อยเบิ่งไว้ ตลาดแรง
เป็นตลาดเสาแม่นนะ
ตลาดเช้าคุณ ตลาดเช้าหมองทางเขาสิไปเขา
นี่แล้วฮอดสามแยก
อันนี้อันนี้บ่อชามแยกกันนะ
มาอ่าน
รับมึงดูมันจะแยก
ก็สาม
แม่นใช่บ่ หนึ่ง
เป็นแม่ใช่
อ๋อคนละสี่พวก หนึ่งแยก
สี่ไปใส่
สองสาม เออ
ก็สามแยกแหละแยกอันนี้ก็ไปอันนั้น
มันคือเก่าอยู่บ่
บ่ได้คือแล้ว แล้วก็
ฮะ
มุงนี่บ่หมู่เขาตำบ่ทำเลยออกจาก
วงเวียนมันก็มีวงเวียนเดียวนี่แหละ
ตอนนั้นแบบมันมีโรงเรียนนี่มั้ง
บ่มีนะก็หากเห็ดหนึ่งฮะ
มี มี
มีมันก็น้อยๆ
มีมันก็สิน้อย
อาตะกี้ตลาดอยู่นี่แม่นบ่
แม่นอันนี้ตลาดเพิ่นอยู่ลุมพู้น
ฮะ
มีมันก็น้อย
มันบ่ได้ซ้ำนี่ได้นี่เขาเฮ็ดได้นี่นะ
รถ รถเข้าแลน
เออ
เขาเฮ็ดใหม่ได้ ใหญ่นี่
ชิโน่แล้วนี่เห็นว่าเมืองชิโน่
เป็นได้ลอย
ม่วนอยู่บ่
เจริญบ่ลอย งามบ่
งาม
งาม
ยังบ่งามดอกแถวนี่ผู้ข้างหน้าผู้
แถวนี้มีสินค้าหลายเด้อ
อืม เมืองใหญ่ อันนี้ ปลามันลดมันอย่างนัง
เอ้าเอ้า
<coughs> เป็นหยังอีกเลยนางบุญมี
โอ้รถหลายเลยเนาะวันนี้เนาะรถเร็ว
จะเพียงนี้แล้วแม่ว่า
บ่มีรถจอด เบิ่งมันเปิดอยู่บ่ในนี้ เป็นได้เลย คักบ่เลย งามบ่
คักยังอยู่ในรถอยู่ยังว่าคักหรือเปล่า
เลี้ยวเบิ่งกะคักแล้วเนาะ
ตื่นเต้นบ่ นี่เซเว่นที่พาจะมาเขาเซเว่นนี่
เออ
เอาเลยเด้อบาด
เอาบุญมีไปปล่อยในเซเว่น
แล้วมันสิคานนะหยัง นี่ทางลงสวรรค์เนี่ย
สวรรค์บ้านเฮานี่นาเนาะ
เป็นหมูยันมันก็ไร
เออใครอยู่คนบ่หลาย
จะก็หัวคนบ่ไร
ต้องจอด
นี่นางลอยฮอดเลยนี่ข้างหน้านี่ นี่ ยังก็เป็นภาษาอังกฤษผู้อ่านหมอ <laughs> นี่แหละพี่น้อง ถึงแล้ว โอ้ยโอ้ย
แม่นบ่เรียน
หันหัวไปพุ่นน่ะ
ไปบ่
นี่เขานี่
งานหัวเขาห่ม
เออ
อย่าว่าเรียนที่กันไป
ไปยัง
เข้า เข้าจับ
ไป ยืนดูฮะ ยืนยืนยืน ข้างในนี่มันสีคือเขาเบิ่งข้างนอกนี่คือเรื่องธรรมดาเนาะแต่พูดจะเข้าไปข้างใน
ไม่ธรรมดาแต่บักใหญ่นะ
ก่อนรักษา
ตึกบักใหญ่นะ นี่นะไอ้รถยังเกาะฉุกเฉินบ่อน โรงหมอนี่
รถรถของหมอนี่นะ
อืมเขามาส่งคนไข้
รักษาจำกัด
มาแต่รักสาว รักสาวยังมานี่เนาะ เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง บริการยี่สิบสี่ชั่วโมง ดีเลย ไปนั่งทาก็ได้
ไว้นะ อ่าตรวจได้อย่างเราสี่
เออ วันเดือนปีเกิด
ใส่ไปโหลดมันอยู่สักสามปีสี่ปี
เอาเศร้าสี่ปีเนาะ
แม่น ไปหาใส่เลยได้ มันจังบ่ยุ่งยาก
อืมบ่มีมันนั่นดอก
อยู่บ้านใด
บ้านกะลาง
เมืองใด
เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขต
ขอเบอร์โทรศัพท์แหน่
เก้าหนึ่งหกศูนย์เจ็ดสองศูนย์แปด
เก้าหนึ่งหกศูนย์เจ็ดสองศูนย์แปด
ศูนย์แปด
เดี๋ยวเบอร์นี่คืออันนั้น
เอาสั่งผู้ปกครองอะไรมาถามหา ไปแล้วผู้ปกครองทางเทิง
ปกติบ่
โดยเชิญมาทางนี้เด้อ
เดี๋ยวปกติความดันไป
โดยมาใส่ยาให้
ไปนั่งลอย
ลุก
ลุก
ไป
ย่านอีก
มาพี่โอ้ยโอ้ย
มาทางนี้เลย
ไอ้เข็มยังบ่ยัง
ไปทางนี้ เตะกันเลย
มาพี่
อาจารย์คือแบบ
เออ
นั่งรอคิว
นั่งรอคิวเดินไปจอเลือด
เราร้อยเป็นหยังเนาะ
เป็นบะหมู
ไปเบิกขอสิเอาคลิปให้เจ้าเบิ่งนะ คลิปนางลอยเป็น
ให้เบิ่งแล้วเจ้า
เนาะ เจ้าชื่อหยังนี่
นางลอย
อืมไม่ได้เป็นหยังมากวดเจ็บไปไส
บ่ได้เจ็บในใจอะไรแบบแบบแบบ
เป็นบาบู
เป็นบาหมูเด้มันมันขึ้นดุเลยแบบ
ขึ้นตลอดเลยวะ
แม่นเดือนหนึ่งสามสี่เทื่อแบบนี้
มีอยากกินบ่เอ่ย
กินกับมันมันบ่ถืออะไรกินก็ยังขึ้น
กินยาหยังเอ่ย
เอามาอยู่บ่ยานะ
บ่ยังไม่เอามา
เอ้าลืม
ลืมเลย
ก็บ่หันเด้บอกว่าเอายามา
เออ นี่ นี่เวลาเป็น
โอเคน้องมียาบ่ยานหรือว่าป้าหมูที่บ่ยานเลยน้องน้องซอยได้
อ๋อใส่ได้บ่
น้องซอยได้
ลืมเอายามาคอยว่าสิบอกอยู่
บ่บ่บ่เอาก็ได้นี่มันเป็นคือไอคือไอเฮ้ยคอยน้องเบิ่งแล้วโอเคเลย
มากัน อืมแบบนั้นแหละ
เป็นคือไอไอ น้ำลายออก
แม่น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 อันนี้เพิ่นฮู้
หลายคนละห้านาทีหลายคนละสองนาทีหลายคนละสามนาทีเนี่ย
แม่นแม่น
เออแม่นแม่นนางร้อยสิ ประมาณสองหรือสามบางที
บ่ยานน้องมียา
บ่ย่านเนาะเศร้าบ่หายขาดบ่คันกินยา
บ่หลายคนละสามปีหลายคนละไปกินยาประจำ
โอ
อันนี้บ่เว้าได้บ่บ่บ่คือกันเนี่ยไอ้
้ โดย
แต่ว่าอย่างอื่นบ่ได้เป็นหยังดอกแต่ว่ามีแต่นี่แหละโรคนี่แหละ
โดยโดยโดยน้องน้องใช้เฮอเสร็จจังน้อยก่อนนะน้องใช้เบิ่งสมองก่อนนะ เบิ่งมันหัวนี่เอ้ยนี่ เข้าใจเว้ย
บ่ได้บ่ได้นอนติเนาะ
อันนี้
บ่น้องไปกวดก่อนน้องว่านี่ว่าเป็นเป็นบ้าหมูซื่อที่น้องซอยได้
โดยโดย
เดี๋ยวจะได้น้องไปเบิ่งสมองอยู่สมองมียังบ่อยู่ตรงในสมองเฮ็ดได้กวดสมองจะเทื่อมันบ่
บ่
อ่ากวดสมองนำบ่บาดนี้
แต่ว่าเขาบ่อยากกวด
กวดสมองต้องส่องไฟตัวน่ะบ่
ส่องไฟ
บ่แม่นซีสแกนก่อนบ่แม่นบ่แม่นเอ็กซเรย์เอ็กซเรย์หยัง
อ๋อ บ่แม่น บ่แม่นเอ็กซเรย์เนาะอันนี้กวดสมอง
บ่
เออ
กวดเลือดน้ำกวดสมอง
กวดสมองซื่อกับกวดเลือดเนาะ
แม่นอยากดีอยากดีไปได้กวดสมองดอกนี่มันอยากน้องมียา
เพราะว่า เพราะว่าตอนนั้นน่ะเขาบ่อยากกวดตัวอีหยังก็
บ่บ่เอ็กซเรย์หยังบ่บ่เอ็กซเรย์บ่ได้หยังเสียเงินซื่อๆมาก็ก็บ่ดีใจ
แม่นแม่นแม่น นั่นแหละ
อันนี้คนเจ็บไผซีทีสแกนสมองแล้วน้องอยากอยากรู้แล้วตั้งในสมองมีหยังบ่ให้
โดยโดย
โดยโดย
สมองสบายน้องจะวางยาแล้วครับโอเคเลย
โดยโดยโดย
โอเค
ปัวได้นี่มันเป็นมาบูซื่อที่น้องปัวได้นี่มันที่น้องไปเบิ่งคนคนเจ็บก่อนอ่าเป็นบ่ให้เราบอกเป็นว่าหมูให้เป็นว่าหมูซื่อให้แล้วมีมียังมีมีหนองอยู่สมองบ่มีมะเร็งบ่มีตันเส้นเลือดสมองบ่มีหยังบ่ไอ้เธอเป็นปลาหมูคืนนี้ให้แล้วปลาหมูซื้อ
อ๋อ
บ่ปลาหมูซื้อที่น้องมียาบ่ย่านบ่ย่านน้อยหนึ่งเลย น้อยหนึ่งก็บ่ย่านมียากิน
ก็มีแต่แบบเกิดแบบซอกๆแล้วเป็นแค่เปิ้นเลยก็
เข้าใจก็คือไอ้คือก็คือไอ้เห็นไอ้เฮอน้องเห็นแล้วตึกแล้ว
แม่นบัดแล้วก็ย่างมาปกติธรรมดา
เข้าใจโอเคโอเค
<laughs>
โดยโอเคก่อนเฮือนไปเอาวินครับ
ไปเจาะเลือดบ่บัดนี้ไป
ไปเอาวินก่อน
ไปเจาะเลือด
เราบินบ้าง
ไปเอาบิลบ่
Rồi là bọn chú tiên chị đi cho nào.
นั่งถ่ายอยู่ตั้งนี่นี่ นั่งนี่บ่ อ่าเจาะเลือด แป๊บเดียวบ่เจ็บดอก ยังบ่เคย
ชื่อชื่ออะไร
ลอย แขนขึ้นมา อืมเจาะ
ไม่ติ
กำมือ เจาะเลือดไปกวด เป็นอันบ้าบ่ฮู้หรือเป็นบ้า <laughs>
เจ็บหน่อยหนึ่งเด้อ แบมือออก
อืมเลือดคือดำคักแท้
เป็นหยังสี
บ่ปกติบ่ <laughs> เรียบร้อยแล้วแล้วว่าบัดนี้
ยังได้มาทางพี่
ยังบ่ไปลุก ไปต่อ ยังอีกบ่อนหนึ่ง
ขึ้นมาหาเตียงเด้อ
เฮ้ยลอยเว้ย นอนถ่าเพิ่นสิสแกนเบิ่งสมองเจ้า
สมองนี่
แม่น สแกนเบิ่งสมองว่าสมองจะปกติบ่ เป็นหยังบ่
โดดบนนี้
เอาคานคักไรเกิน เจ้าอย่าเอาคานคักไรโรงหมอ อย่าให้มันคานคักไร
น้องเกลือ เอาเลยได้หรอ นอนลง
นอนลง นั่งลอย นอนลงบ่เจ็บดอก หน่อย
ว่าคือไอบาทนี่
อย่าบ่จัง นางบ่เคย
ตอนเสื้อขึ้น
เอาจอดเสื้อขึ้น
เชื่อเลย
เออ เออเออ
กายจะนอกคดีแล้วเจ้า
เชื่อมือหมอ มันสิขึ้นอยู่คอมหัวจัก โอ้กวดในนี่บ่เคยยังบ่เคยเห็นจักเถื่อเลย อืม เป็นสาย แล้วบ่บัดนี้
เดินยังเอโกเด้อ
อีโก
Đưa đưa sang cho nó lấy cái xe đánh này hụt hai phẩy năm hồ nó uống trường em thôi đi đi đi
นั่งพายนี่ก่อนเด้อขอลูกแนวเดี๋ยว
นั่งร้อยนั่ง
ไม่นั่งขายสลอยเด้อ
ไปนั่งร้อย
เป็นมากวดเจ็บบ่ไหนเจ็บท้องมันเป็นยัง เป็นเป็นยังสามารถกวดมัน
เป็นบาหมูหั่นแหละ
บาหมู โรคลบสัตว์บาหมู กวดหาสาย
เจ็บท้องบ่อืม
ว่าตัวท้องคน สงสัยแม่ท้องแน่นอนโลดอะ
หลาย
ฮะ ฮะ
อืม
จะว่าอีหยังซะอันนั้นน่ะ แล่นอยู่ เห็นบ่พี่น้องดำๆ ชัดเจนเลย อืม เอียง ฮะ เอียงเนาะสามสี่อัน จ่ายค่าอันอิหยังเกาะค่าบินสองล้าน
ค่าบินค่าบินกวด
ค่าค่ากวดนะ
สองล้านยังบ่ได้รวมยา
ว่า
ค่ายาจักสิ
ค่ายายังบ่ได้รวมพี่น้อง
ภาวนาว่าให้เงินให้ทองก็ได้
ข้อยว่าแล้วขนาดมาหาลูกเท่านั้นยังอันสองล้านปลายแล้ว หมอเพิ่นว่าเซาแน่นอน
แม่น
เพิ่นบ่ได้ย้านเดะ
นี่แหละคือหมอให้กำลังใจเลยบ่ย้านซะนี่ว่าซั่น
หมอเก่ง บ่เกินปีสองปีหรือว่าอย่างเฮิงก็สามปี
แม่นหมอบ่ย้านเลย
เพราะว่าเขาเป็นมาหลายคนแล้วก็หาย หมอเพิ่นเว้าได้เดะ
อาอาการแบบนางร้อยนี่บ่ย้านเลยว่าซั่นน้องมียาบ่มียา
ถ้าคิดแล้วมันก็สิบ่ขึ้นบัด
เที่ยวมากดอีหยัง
ถ้ายาบ่บัดนี้หรือว่าสิกวดต่ออีก
สแกนสมองนะ สมองนะเบิ่งว่า
ตอนนี้แล้วว่าบ่ เขาว่าว่าสแกนสมอง
กวดสมองเบิ่งส่องสมองตรวจ
อืม
หรือว่าอะไรเนี่ย
สอบหม้องนั้นจักแม่นหยังอันแล่นหยางๆหยางๆอยู่ในท้องค่ะ
ในท้องดำดำ
ข้อยสงสัยว่าแม่พยาธิ
ดำดำแดงแดงๆมีเบิด
ดำๆ
มันกินดิบลาย
แล่นอยู่ เต็มเลยท้องค่ะ
ผสมเข้า
มันเนาะเข้ามือ
น้อย ไม่ใช่ยาอยู่ตรงนี้ วันนี้
จ่ายไปแล้วสองล้านยังบ่ได้ยา
วันนี้ วันนี้อ่า
สิพออยู่บ่นางลอยบาดนี้
วันนี้ใส่เพิร์ดบ่นี่
สิบ่ได้ถูเรือนบ่บาดนี้
ใส่เพิร์ดตี ใส่แพมเพิร์ดอยู่แม่นบ่อืม
ก็ยังเห็นอยู่ว่า
พ่อแล้วจะทูนั่นแหละ
ถูเพื่อนน่ะเด้ๆ
ทูนี่ ทำความสะอาด
อยากให้เราเห็นอยู่ตอนเขากวดนะ
ว่ามีพยาอันบาหมู
ฮะ เขาว่าบ่ย้าน แต่เขากวดหาย้านมันเป็นสาเหตุอย่างอื่นนำแต่ว่าบ่บ้าหมูอย่างเดียวน่ะบ่ย้าน ปัวหายเขาว่า แต่ว่าต้องกินยาได้กินยาตลอดได้ บ่ให้อันนั้นขาด
คักบ่ เพิ่นเพ่ง นิ่มบ่นิ่มขวดบ่อ่าแม่อยากกินข้าวแล้วอยากขวด
เอาเอาแล้วก่อน
เพิ่นมี พากันออกไปหลอกให้
เอาไปนั่งอยู่นอก ถ้ารอเบิ่งผลกวดผู้ละบาด
จักว่าจังสิสิ่งกันเลย
อีหยัง
เป็นหยัง
เขา
อีหยังอยู่เนาะ
เขา
เอาเสื้ออันนี้ได้ไปทิ้งไว้ใส่
ไม่ลบ
ได้อยู่เชียว
เอ้ย
เฮ้ยเขาจับเอ็กซเรย์บ่รู้ได้กันอยู่นี่
มึงนี่ว่าจะเป็นลูกชาย
อ่ะอยู่นี่แหละ มานอนอยู่นี่แหละ
จะคืนมา
หืมตอนนั้นมานอนมาใส่ยาเอามาใส่คู่มือ เอายากเด้
เขาเขาซ้อมไพ่บ่
ฮะ
เขาซ้อมไพ่บ่
บ่ เอโก
กูเขามองเขากวดบ่
จักเขาว่ากวดสมองบ่คือยังบ่จักมันกวดตอนใดบ่จัก หรือว่ายังบ่แล้วบ่
เขาบอกบ่มี
ต้องรอผลกวด อันดับแรกก็คือแม่ท้องเต็ม
เออ
อ่าเจ้าพี่น้องเอ้ยบ่ได้ขึ้นก็ได้ขึ้นบาทนี่ตายเลย บ่ได้ขึ้นก็ได้ขึ้นว่าซั่น ฟังดีๆนะ ตกใจเบิดว่าสิจ่ายเพิ่มเลยหมด
โอ้ยที่แรกเขาแบบคิดว่าเดี๋ยวผู้ใหม่ไปได้บ่ได้คิด
เออ
นั่งอันนี้
ถ้าว่านำนำโตนางร้อยนี่
ชื่อร้อยเหรอ
ไปสแกนอยู่สวรรค์ สาขาหมดเลยแหละ ไดโนเสาร์หมดเลย
เออ
อ้าวร้อยได้เห็นสวรรค์บาทนี่ ได้นั่งรถฉุกเฉิน ฉุกเฉินเลยนะบาทนี่
มาเจ็บหัวแล้วบอกเด้อ
อันที่ปลาตีเด้อ
มันสิไหลผ่านไปเด้อบอกเราเนี่ย
เออ
มันสิไหลผ่านไป
ได้ว่า
บ่ต้องตกใจ
ไป
เออ
อ่าอะไรจะมา
ทำโตแบบสบายสบาย
จริงเด้อ หลับตาไว้
สบายสบายร้อยบ่ย่าน
หลับตาหลับตา
บ่ย่านบ่ย่าน
หลับตาไว้
จะบอกเมียจ้ะนะ
เออหลับตาไว้
จังน้อยแล้วเลยสิเข้ามาเอิ้นนี่ล่ะเด้อบอกแล้ว
เออ
แล้วเลยสิเข้ามาเอิ้นนี่
เดี๋ยวเราแล้วมันมา
ปาส
มาออกมา
อืมออกก่อนบ่ เราบ่มีคม
Nếu mẹ bị nếu bị chủ có con là nó con
สุดยอดไป น้องรอยยังโอเคอยู่บ่
ฮะ
ยังที่
อ่ายัง
เดี๋ยวนะ โอเค
โอเคเรียบร้อย บ่ได้เป็นหยังหรอวะ
เป็นยัง
อืมเรียบร้อยเนาะบัด เป็นได้ได <laughs> ยังงงๆอยู่
อ่ะเอานั่งถ่ายอยู่โซฟาเนาะ
นี่คือตาย
ถ่ายหน่อยหนึ่งขอยะนะ
นี่อ่ะการสแกนอยู่ซื่อ
ถ่ายอยู่ เป็นได้เลย ความรู้สึกเข้าไปแล้วเป็นได้ ครั้งแรกในชีวิตเป็นได้ เข้าไปแล้วเป็นได้
ยังคงมือคือเก่า
ยังงงมือ
ก็เลยว่าหลับไปเลย
รับไปเลยว่าซะ ธรรมดาแล้วว่าคือเฮานอนนี่บ่
ธรรมดา
ฝูนใส่สวยให้เมียกับปากกัดโลดโอ้ย ธรรมดาเนาะบ่ได้เมื่อยได้หยัง
บ่ได้เมื่อย
โอเคบาดนี้ หมอเพิ่นว่าแล้วบ่ ฮะ
มันเป็นภูเขา มันเป็นแสง
เอาก็ส่องสมองเด้
มันเป็นแสง
ส่องเบิ่งว่านางร้อยน่ะสิเป็นหยังบ่ในสมองมีเนื้องงเนื้องอกบ่อิหยังแบบ เพื่อความละเอียดแล้วก็สิได้จัดยาให้บาดนี้ถือ โอเคพี่น้องเอ้ย เราจะได้จบคลิปไว้ชั้นนี้ก่อนเลย ได้ไปคุ้มอะไรเนาะมื้อนี้เนาะ ยันเซโนเซโนก็เห็นรักสามก็เห็นแก่งกอกก็เห็นสวรรค์ก็เห็น เห็นเบิดบาด
จะมาจะไปเที่ยวอันนั้นอีก
เข้ากันใหม่เนาะ อี พี ต่อไปเนาะเราจะได้จบคลิปก่อนไปแล้วสบายดี